เฮ็ดหยังก่อเฮ็ดหยังก่อ
แต่งแต่งรถซื่อๆครับ
โอ้แต่งรถ โอ้พักกินข้าวแดดฮ้อน
เขาแดดฮ้อน แต่งรถซื่อ
อะไรทำไมมัน
เมืองไทยแวน
โอ้ย
จ้างศูนย์มันออกมาเบิ่งน้ำหน้ารถโรงงานมือแรก
นั่นก็แม่นแล้วของพากันเปียกหลายศูนย์ก็ขาดเตี้ย
เพียงแต่สู
เออเก่งสู่หลาย
ว่านี่หน้ามีปุ่นขวดหน่อยนึงขวดใหญ่นึงบัดขาด่าน
นาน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 
จังได้
ใจดูหันว่าเว้ยว่าเว้ย
เออไม้หน้าคล้องกันอย่างนั้นไม้หน้าคล้อง
ไอ้
หน้าคล้องคือเหงาเถอะเนาะ ของลงเหรอ อืม
นี่แข็งอยู่เมื่อถือว่าโจม
นี่
ผมมาให้
โจมผมว่าโอ้ยก็คืออะไร
ที่ว่ากำกับพี่น้อย
ไอ้นี่หมดเลย
เอ้าก็ได้ดินตัว ที่ว่าจังได๋ซั่นน่ะ อาเห็นหยังเฮาบ่ได้ รถบ่ได้ตายได้ เอาเสกซื่อ
การเข้าเช็คซื่อ
ไปขึ้นไปเหยียบลงมาเลย
ๆแล้วล่ะ
ตัวน้ำมันยัง
โอ้ย
นี่ปรับแต่งนี่เกี่ยวด้วยเจ้าที่
แม่นบ่
ออกงานมือแรกออกงานมือแรก
มือแรก
มือแรก
มือแรกแน่หลายมือเด้อ มือนั้นก็มือแรกแล้วมือนี้สิมือแรกอีกอยู่ แปดมือยังสิมือแรกอยู่
ไปสู้ผิว
โอ้ย เอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่ง ผิวผิวโอ้ยจะได้ย่องเอาผิวผิวว่าซั่น จังไรจะเกี่ยวข้อหางไปขายคักแท้ พันห้าสิบโอ้ยข้อหางก็ได้พันห้า โอ้ย แม่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้อหางไปขายก็ได้พันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อหางเราก็แก่ดีเนาะ ข้อหางเราแก่ดีเนาะ เหลืองดี เป็นยังไงครับ เขาหางเป็นยังไงเขาหาง เจ้าโอ้ยเจ้าเขาหางเจ้ามาสั่น พันห้าสิบบ่ พันห้าหกสิบโอ้ยเจ้าเจ้ามาสั่น น้องเอ้ย ตัวน่ะ เอ๊ะแต่เขาหาง ยังก็ ฮะ บอกไหมบอกไหม โอ้ยขากล้องก็มีโอ้ยรุ่นนี้เขาไม่ใส่ขากล้องหรอก เขาใส่น้ำเทียงเขาใส่น้ำเทียง โอ้ยว่ามาว่าท่านเด้นี่ ออกเช็คระบบอีกแล้วครับสะอาด เช็คระบบอีกแค่สามมือพุ่นน่ะจังสิเข้าที่มึง แม่นบ่แม่นบ่ไอ้น้องเช็คระบบอีกโดนอยู่บ่ อีกแค่สามมือเนาะ คือนะครับไอ้น้อง สิว่าสั่นว่าสิเด้อนั่น ย่ามเกี่ยวเขาไปยังคือบ่พาเกี่ยวเขาเดี๋ยว ย่ามเกี่ยวเขาไปยังคือบ่พาเกี่ยวเขา
โอ้ยมักรอเบิ่งรถมือ
อันนี้สร้างเก็บเซอร์วิสนะครับ โอ้ย จอดรถเกี่ยวมาเบิ่งขั้นนี้โดยเฉพาะเลยครับพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวเร็วสิ
เสียอาดมาของไงตัวเสียอาด ดูนะ เฮ้ยเรียงตาเบิ่งอีกเลย ตัดเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้อง โอ้ลูกสางไว้แห้ง ไปครับเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์เสี่ยเจมส์เสี่ยเจมส์นะจักไรครับมือนี้
โอ้ยไม่เป็นไรเราครับยิบอะไรละ
สิบกว่าไร สิบกว่าไรสามพันห้า
ฮะ
สิบกว่าไรเนี่ยสามพันห้า
โอ้เกี่ยวได้สามหาเกี่ยวแปดพันผมว่า
โอ้ ทีมงานนี่นะครับเดี๋ยวจักไรนะครับมือนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย สิบไรครับ
ฮะ
สิบไรหมื่นสอง
สิบไร
หมื่นสอง
รถคันเดียวมาเกี่ยวเสือขับเสือสามคนโอ้ย
ใจเมียกันเขียนกันลง
ลูกน้องไม่ไม่จะได้มือนี่เติมแล้วบ่ โอ้ยบ่บ่บ่
มาถ่าย
ไงมาบรรยายฟังเลยครับเป็นจังไดมือนี่ ผ่านบ่ บ่มีคำสิเว้า เสียรถแดงครับเสียรถแดง ว่าได้ยินข่าวว่าติดลมบ่ ฮะ ว่าได้ยินข่าวว่าติดลมอยู่บ่ โอ้ยบ่บ่ เบือนเบือนบ่ขึ้นซื่อๆเนาะ อ่าซ้ำนี่นะครับเสียอาดเป็นเสกระบบอีกแล้วครับมือนี้ เสกระบบมือที่สองล่ะ ซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ